มือใหม่หยุดฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ ถ้าคุณไม่มีทิศทางที่ชัดเจน การปั้นช่องจะยากมาก 90 วันแรกควรมีทิศทางที่ชัดเจนว่าจะเป็นอะไร ให้เขาเห็นภาพเราเป็นอะไร และแน่นอนคำถามก็คือไอ้ตัวตนของฉันฉันจะเอาทิศทางไหนดีฉันสเปะสปะไปหมด เอาง่ายๆครับแยกเป็น2อย่าง ช่องที่จะทำเงินกับช่องที่จะเป็นส่วนตัว ช่องส่วนตัวเนี่ยคุณอยากลงอะไรก็ได้จะลงสัตว์ ลงลูกลงอาหารได้หมดเลย คือไม่ได้แบบเน้นไปทำเงิน แต่อีกช่องนึงอาจจะเป็นการขายออนไลน์ธุรกิจออนไลน์ อันนี้ก็คือเน้นนะครับในเรื่องของแบบการขายอะไรก็ว่ากันไป เพราะฉะนั้นอันดับแรกแยกช่องก่อน อันดับที่2ครับถ้าคุณไม่รู้ตัวตนลองตอบคำถามนี้ครับอะไรคือสิ่งที่คุณชอบครับ เช่นคุณชอบทำอาหาร ชอบปลูกต้นไม้ ชอบเล่นกับน้องหมาน้องแมวนะครับ ก็ลองเขียนออกมาดู อันที่2ครับคุณถนัดอะไร ความถนัดคือเป็นสิ่งที่อาจจะเป็นพรสวรรค์ของคุณนะครับที่แบบมันมาเองอ่ะโดยที่คุณไม่รู้ตัว เช่นโอป้าเนี่ยถนัดในการสอนในการสรุปนะครับ แล้วก็การวาดรูปอันนี้เป็นต้น หรือทำอาหารเป็นอันนี้เป็นต้น ต่อมาโลกต้องการอะไรครับ วันนี้โลกต้องการอะไร เช่นเฮ้ยโลกกำลังกลัวโควิดนะ โลกกำลังแบบกลัวไม่มีเงินกลัวตกงาน อันนี้โลกต้องการอะไร ถ้าเกิดว่า3อย่างนี้นะครับมันสัมพันธ์กันนะครับ แล้วคุณดึงออกมาแง่ใดแง่หนึ่ง ออกมาเริ่มต้นทำจากสิ่งเล็กๆที่คุณมีก่อนเท่าที่คุณเขียนมาได้ทำอย่างน้อย 90 วัน แล้วคุณจะเริ่มเห็นครับ 90 วันนี้มันเป็นเหมือน AB testing นะครับว่าคุณเนี่ยจะใช่หรือไม่ใช่ ยกตัวอย่างเมื่อก่อนโอป้าออกมาสอนยิง ad ถามว่าเมื่อ 3 ปีที่แล้วโอป้ายังยิง ad ไม่เก่งครับ 3 ปีที่แล้วยังยิง ad ไม่เก่งพอมาสอนยิง ad คล่องไหมครับไม่คล่องรู้สึกอึดอัดมากเลย ก็เลยแบบเปลี่ยนแนวครับมาสอน NLP นะครับตอนนั้นยังยิง ad ไม่เก่งนะตอนนั้นนะครับคราวนี้เนี่ยก็เลยมาเปลี่ยนแนวสอน NLP เพราะว่าไปเรียนโค้ช NLP ปรากฏว่าชอบครับถนัดครับแล้วจากนั้นก็เริ่มมาสู่เรื่องของธุรกิจการ matching การตลาดการขายซึ่งเราถนัดอยู่แล้วว่าก็เราทำงานด้านนี้มา 17 ปีในการวางกลยุทธ์ให้องค์กรชั้นนำระดับประเทศถูกป่ะเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็น NLP บวกการขายการตลาดและธุรกิจเห็นไหมครับและณปัจจุบันเนี่ยก็ยิง ad เก่งขึ้นแล้วเนี่ยคุณก็ค่อยมาแตกลายเพิ่มก็ได้เพราะฉะนั้นคุณเริ่มจากสิ่งที่คุณถนัดก่อนได้ไหมอย่างโอป้าพอแบบถนัด mindset NLP นู่นนี่นั่นนะครับก็สอนเรื่องนี้ไปก่อนพอคุณเก่งขึ้นหน่อยนะแบบมีภาพติดตาคนเนี่ยว่าเฮ้ยคุณเก่งเรื่องนี้ละคุณก็ค่อยแตกลายคุณนะโอป้าก็ค่อยมาแตกลายยิง ad เหมือนกันแตกลาย OA แตก Facebook แตก TikTok แตกอะไรก็ว่ากันไปทำ90 วันแรกให้ชัดเจนก่อนสำหรับใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับพิมพ์เลยครับว่ามีประโยชน์อย่าลืมนะครับสิ่งที่คุณชอบถนัดและโลกต้องการถ้ามันสัมพันธ์กันนะครับการทำคอนเทนต์คุณจะง่ายมากๆโดยเฉพาะมือใหม่ทำแนวเดียวก่อนนะประมาณสัก90วันไม่ต้องรีบนะครับ90วันคุณจะรู้ว่าชอบไม่ชอบถ้าไม่ชอบก็แค่เปลี่ยนแนวอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นลองทำดูก่อนนะครับโอเคสวัสดีครับ